ตกตกลงจะดูแค่ตรงนี้ใช่ไหมคุณมัน ดูอยู่เฉย มัน เขาเรียกเพื่อนกันละ กุนกุนตกน้ำนะ น่ารักไหมคุณว่ามันน่ารักไหม
ดูมันแอปดูมันแอปท่าดูเนี่ย
หืมคุณกลัวไหม เออน่ะดูมันทำท่าสวยเลยน่ะ ตอนแรกว่านั่งดูเฉยๆว่า <laughs> ว่ามันกระโดด